ดีด้วยครับกับชัยชนะของแจ็คโอ้โหอันนี้สุดยอดมากนะฮะโอ้โหนี่นี่ชนะน็อกมากี่ไฟต์แล้วครับเนี่ย
ครับ นี่เป็นไฟต์ที่สองครับ
เป็นไฟต์ที่สอง
ครับ เอ่อ ไฟต์แรกชนะน็อก ไฟต์สองแพ้คะแนน
อ่า ครับ
ไฟต์ที่สามน็อกครับ
นะฮะ
ครับ
ไฟต์นี้เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เตรียมมาออก เอ่อ ทุกอย่างแล้วครับ เพราะว่าไฟต์ที่แล้ว เอ่อ ก็ทางทีมงานบอกว่าออกแต่หมัดเกินไปครับ
อือหือ
ก็เลย ก็รับแข้งเขาเยอะครับ ก็เลยแพ้
เออ
แพ้คะแนน
วันนี้ก็เลยต้องเตรียมอาวุธเยอะเลยว่างั้นเถอะ
ครับ เตรียมเยอะและซ้อมนานครับ ซ้อมหนักด้วยครับ
ซ้อมประมาณเท่าไหร่กี่เดือน
ซ้อมน่าเดือนหนึ่งเต็มๆครับ
เดือนนึงเต็มๆเลย
คือ เก็บตัวที่บ้านแต่ว่าขึ้นมาเก็บตัวที่กรุงเทพอีกรอบนึง
อือหือที่ที่ที่บ้านเกิดของแจ็คนี่จังหวัดไหนฮะ
บุรีรัมย์ครับ
ที่บุรีรัมย์นะครับผมนะไฟต์นี้กับคู่ชกของเรานะฮะเจอกับทางด้านของดากี้ศึกษาเข้ามามากมายขนาดไหน
ก็ผมดูเขาชกห้ายก เขาก็จะมีแต่เข่าครับ
อือหือ
เขาเป็นมวยเข่าอาชีพครับ ทีนี้ผมมาไล่ดูสามยกที่เขาต่อยแฟร์เทคไฟท์ก็ เขาจะมีเตะขวาครับ
อืม
เตะขวา ฟันศอกขวาครับ ดูมาประมาณนี้ก็เลย เอ่อ แก้เกมมาด้วยการฮุกขวาและเตะซ้ายครับ
ครับผมเตะซ้ายด้วยนะ
ครับ
แล้วก็คิดไหมครับว่ามันจะจบลงง่ายเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเอง
ไม่ได้คิดผม ผมมาต่อยวัน ผมคิดว่าผมจะต่อยเอาสนุกสนุกอย่างเดียวครับ
อืม
<laughs> เอามัน
ครับ ครับ ต่อยเอามันครับ
ไม่เอาตังค์อ่ะ
เอาตังค์นะครับ
<laughs> นะลูกที่เผด็จศึกของเขาเป็นลูกเตะซ้าย
ครับ
ลูกนี้เป็นไงบ้างพูดถึงนิดนึงซ้อมมา
ก็
เป็นลูกลูกทีเด็ดไหม
ครับ มีเตะซ้ายกับฮุกขวาลูกทีเด็ดครับ แต่
อ่าแล้วก็
ถ้า อันนี้เขาไม่บังเลยครับ ก็
ตุ๊บเดียวเข้าลำตัวเรียบร้อยเลย
ใช่ครับ
คิดว่าจะลุกไหมตอนนั้น
ก็ห้าสิบห้าสิบครับ ก้ำกึ่งครับ
อืม
เพราะว่าช่วงครับ
อืมแต่ก็ไม่ไหวแล้วจุกแล้ว
ครับ ว่าช่วงหลังผมดูฟอร์มเขาก็ไม่ค่อยดีครับ
นะ
เขาโดนท้องไม่ค่อยได้ครับ
อ่า โดนท้องไม่ค่อยได้
ครับผม
อืมศึกษามาจริง
นะแล้วก็เล่นงานลูกนั้นก็เรียบร้อยเลย
ครับ ใช่ครับ
ได้โบนัสอีกสามแสนห้า
ครับ
เห็นบอกว่าทำค่ายมวยด้วย
ใช่ครับ สร้างค่ายมวย
แสดงว่าจะต้องเอาเงินสามแสนห้านี่ไปไปต่อเติมเรื่องของค่ายมวยแน่นอนเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมตอนนี้ใกล้ใกล้เสร็จยังฮะ
ครับ ก็เวทีอะไรก็พอซ้อมได้ครับ แต่ว่ามันมีเรื่องฝน
นี่หลังคงหลังคายังไม่เรียบร้อย
มัน ครับ ต่อให้มันยาวไปอีกครับ
อ่า
เพิ่มพื้นที่ไปอีกครับ
นะ
แล้วต้องการเงินอีกเท่าไหร่ที่จะทำค่ายมวยเนี่ยคิดว่าตั้งเป้าไว้
ก็ได้ก้อนนี้ไปก็น่าจะสมบูรณ์ครับ
รอได้ก้อนนี้ไปนะ
ครับ ครับ แต่ไม่ได้ไปลงทุนทั้งหมดครับ
อ๋อโอเค
อ่ามีมีนักมวยที่อยู่ในการดูแลของแจ็คนี่เยอะไหมฮะ
แปดถึงสิบคนครับ
โอ้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ แต่ว่า
อ่า
เป็นมวยต้นกล้าครับ ก็ยังครับ
เป็นมวยพวกต้นกล้าพวกนั้นนะครับก็ยังเล็กๆอยู่ก็
ครับ
พวกนั้นก็คงจะดูดูแจ็คเนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นแม่แบบ
ก็มี ครับ ครับ วันนี้ก็มาครับ เด็กๆมา
นะ
ครับมา
อยากจะบอกอะไรกับพวกต้นกล้าทั้งหลายแหล่หรือว่านักมวยหรือว่าแฟนคลับของแจ็คที่เอาใจช่วยแจ็คอยู่บ้าง
ก็ อยากจะฝาก เอ่อ ให้มีระเบียบวินัยในการซ้อมครับ ในการซ้อมแล้วก็ ให้มีมากๆครับ เพราะว่าผมเองก็มีตัวผมเองมี เอ่อ มีระเบียบวินัยก็ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าผมไม่มีใครบังคับครับ ผมก็ซ้อมเองวิ่งเองอะไร
อือหือ
เองครับผม
บังคับตัวเอง
ทำให้เด็กๆเห็นครับ
อ่าทำให้เด็กๆเห็นเขาจะได้เลียนแบบเรา
แล้วก็ ครับ
แต่พูดถึงนี่ ถ้าแจ็คชื่อของแจ็คนะฮะ
ครับ
ถ้าเทียบกับคู่ชกในวันนี้ฮะคือจริงๆถ้าเป็นมวยห้ายกเนี่ยมันเหมือนจะต่อยกันไม่ได้เลย
ครับ คือ คือผมเป็นรองเยอะเลยครับ
เป็นรองเยอะ
ครับ เพราะว่าเขาออก
อืมถ้าเป็นห้ายกอะนะ
เขาออกตู้บ่อยมากครับ
อื
อืม
อืม
ม
ชื่อเราเป็นรองแต่หัวใจ
ครับ เพราะว่า ไม่เป็นรอง
ไม่เป็นรอง
เรานี่ใหญ่กว่าแน่นอนเลย
ก็แสดงก็แสดงว่ามั่นใจว่าสู้ได้แม้ว่าจะชื่อจะไปลองกันเนาะ
ครับมั่นใจ ครับเพราะว่า
อืม
รูปร่างก็ไปลองด้วยนี่
เป็นรองครับ
เป็นรอง
ไม่เป็นรองหลายรูปแบบเลยนะพูดถึงนะหลายมิติเลยนะ
หลายรูปแบบครับ
ใช่ใช่แต่ว่าโอเคสไตล์การชกนี่ดุดันเหลือเกินแจ็คมองไกลไปอนาคตถึงวันใหญ่หรือยัง
ครับ ครับ มองไปถึงวันใหญ่ครับ ผมมองถึงแค่ว่าเอาให้ถึงวันใหญ่ครับผม ไม่ได้มองถึงแชมป์อะไร
อืม
อ่าฮะสักครั้งในชีวิตนะ
ครับ ขอเข้าวันใหญ่สักครั้งครับ
อ่าโอเค
พิกัดที่เราชกอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ดีที่สุด
ร้อยสามเจ็ดขึ้นครับไม่ไม่เกินร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสาม
ไม่เกินร้อยสี่สิบ
ไม่เกินร้อยสี่สิบ
ร้อยสิบใหญ่
อ่าโอเค
ลดลงมาร้อยสามห้าได้ไหมเพราะว่าวันใหญ่แล้วจะเป็นแบบ
ใหญ่ไป ได้ ได้ครับ
ร้อยสามห้า
อ๋อได้
สามห้าก็ได้ครับ
พอได้อ่าก็ต้องลุยร้อยสามห้าดีกว่านะ
อ๋อสามห้านี่ก็พร้อมเจอนะ
ครับพร้อมครับ
รถถังเป็นแชมป์อยู่นะ
อ่า
ครับ
อ่าโอเคครับโอเค
ผมไม่
<laughs> ไม่ไม่สนใช่ไหม
ไม่สนครับ
ไม่สนใจอ๋อรถถังก็ยังไม่สนเลย
โอ้ยสนโอเคโอเค โอเค แจ็คอันนี้
โอ้
สงสารไอ้สงสัยก็มานานแล้วครับไม่ใช่สงสารสงสัยมานานแล้วหน้ากากเสือของคุณมันคืออะไร
ก็มัน
โชว์หน่อยสิโชว์หน่อย
เป็นเหมือนตัวแทนผมครับ ที่เหมือน เอ่อ
อ๋ออ๋อขึ้นเลยขึ้นเออ
เอ่อ
อ่า
เออ
เสือร้ายแดนเขมรอย่างเงี้ย ผมมาจากบุรีรัมย์ก็เป็น
อ๋อ
อื
เอ่อ
เสือร้ายแดนขแม
ม
ครับผมก็
อ่า
โอเค
มาจากบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ เป็นเขมร พูดเขมรนะ
โอเคอ่า
มีลงมีลงของอะไรไหมถามจริง
มีครับ มี
เออ
เอ้ย
อืมมีลง
มีด้วยนะ
นี่มีเหมือนกัน
ของด้วยอ่ะ
พอจะบอกมันคืออะไรคืออะไรของที่ว่าคืออะไร
ครับ ก็
หน้ากากเนี่ย
ของที่เราลงคืออะไรพอจะเออมีความหมายยังไง
จะเป็นของพวก สิริมงคลเมตตามหานิยมพวกนี้ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อเมตตา
เป็นพวกหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรเนี่ย
มันอะไรนะ
ครับใช่ครับ
ลงให้ใช่ไหม
เมตตา
ครับ
อืมผมก็นึกว่าคุณดูหน้ากากเสืออะไรเงี้ยมา
เออ
อ๋อ
ไม่
มามาก
ไม่ใช่
ครับ มี
ไม่ใช่
อ๋อมีของ
มีมีที่มาครับ ก็
อ๋อมีที่มา
ก็คือผมก่อนจะเข้าวันผมก็เดินสายชกแต่บ้านนอกครับ
อ่าฮะ
อ๋อเดินสายชกอยู่แล้ว
ก็ยืนชกแต่คู่เอก คู่เอกก็ชกมาเรื่อย เอ่อ มีโอกาสได้มา เอ่อ เข้าเกียรติเพชรเนี่ย ก็ได้มาส่งต่อยวันก็
อืมอืม
มาครั้งแรกก็ใส่เลยครับ ก็เหมือน เอ่อ ลูก ลูกพี่ผมก็บอกว่าเหมือนเสือร้ายครับ มาจากแดนเขมรอะไรประมาณ
อ๋อ
อ่าฮะ
นี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก่อนหน้านี้ก่อนเรามาต่อยวันเคยใส่ไหม
ไม่เคยครับ
โอเคเอาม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 า
เฮ้ยใส่ครั้งแรกเลย
ครับ
มาใส่ที่ชกวันเนี่ยนะ
ใส่คือในวันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ชกครั้งแรกเลยนะอ๋อใส่ในวันแล้วมันเหมือนเป็นของนำโชคเราเลยป่ะ
จะว่างั้นก็ได้ครับ
อ่า
<laughs> นี่ไฟต์ที่สามแล้วก็
โอ้โหเจ๋งมาก
อ่า
นำนำโชคแน่นอนครับ
อ่า
นะ
โอเคอ่ะอ่ะสุดท้ายนี้จะฝากบอกถึงอะไรถึงใครบ้าง
โอเค
<laughs> ก็ฝากถึง เอ่อแฟนคลับของ one ลุมพินี one championship และตัวผมเองครับก็ เอ่อวันนี้ผมก็ทำหน้าที่ เอ่อสำเร็จแล้วครับ ก็ ฝากขอบคุณไปยังทุกคนครับทั่วประเทศและทั่วโลกครับที่รับชมอยู่ ก็ขอบคุณมากๆครับผม
โอเคครับ
โอเค
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ